อืมอืมอืม
สบายดีป้าลุ
อ่าสบายดี
งนานเก่ง
นั่นเด้ อืมอืม
ครบรอบหนึ่งปีละเก่งแท้เฮ้ยบอกให้เฮ็ดนั่นได้กะเฮ็ดว่าลุงเอ้ยมึงดู
อืม อืม
ทุทุ
เห็นได้เห็นได้นะ
อ่า คนเก่ง
ไปยังนะ
มื่อนี้ปู่ออกมาพี่น้องเอ้ย
ไปยังนะ
ปู่ออกมา วันเกิดมึงฮัม
เออ
พอละกินเค้กกับตอนเที่ยงพอละ เที่ยงเที่ยง จักบอกแม่แม่ซ้อนนี่ยัง เรามาจวดมังฮัมได้มือเกิดนะ
อืม
จะลืมแล้ว
แล้วบอกให้
ใช้ ใช้ดูใช้หัวน่ะ ใช้หัวผูชิมอีกได้ เออ
เออ
น่ะว่าจะอยากใส่
น่ะ ดึงเอาให้นะ
นี่
ลมครับ
เออทุ ครบรอบหนึ่งปีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เด้อแม่ไปเพิ่งไก่ก่อน มื้อนี้สิมาต้มซั่วไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็เอาไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเพราะว่ามันสามตัว ไก่สามตัว
เกี่ยวก็
ซั่วไก่บ้านพี่น้องใส่มะพริกข้าวคั่วหัวหอมลงไปบัดนี้ ปลาแดกแป้งนัวลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำปลาลงไปจักหน่อย
เบิ่งเด้อซิมเด้อตกมันดู
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บ เทใส่ถ้วยก็มา
เด้อเด้อ
อาหารถ้วยเดียวจบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ซั่วไก่บ้าน
เขาคนนี้ได้อัดไปซะก่อนเนาะ
บ้าถั่วบะกอกลายดีเนาะบะกอกนี่คือ
ตายยังห่วงเด้อฮะ
อืมตัวดิบก็มีเนาะ
อืม มันหล่นลงมาเป็นนั่นน่ะ
กอก ไปตำมะฮุ่งได้พี่น้องเอ้ย
ไป
เฮ็ดหยัง อ่ะกินข้าวกินข้าว ต้มซั่วไก่บ้าน อ่าทะลุข่อยข้านครับปั๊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 บเลยพี่น้องเอ้ยข้านหาตักปู
เก่าเออ
ไม่ติดบ่บ่ยาย
อ๋ออ๋อ
ป้อนปูบ่ลูกโอ้ยสมหูจักความแท้มื้อนี้นะ
อ๋อ
เออเป็นคนหูผู้ดีแท้ มื้อนี้ อ่ะกินกินกินข้าวนำกันเด้อป้าลุงเด้อแซ่บๆนำกัน
คนแห่งป้อนค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อใหญ่ สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
เอ้ย
อืม
อ่ะกิน
ข้าวนำกันเด้
ว่าเบื่อละ
อ
เบิดแล้วเบิดแล้วอ่ะมีแต่ป้อนพ่อใหญ่
เบื่อ
อืม
เบื่อแล้ว อืมเบื่อแล้ว อืมอืม
เอ้ยชิมก่อน
อืมชิมชิมกินกิน
หาจะเอาอีกแล้ว แซ่บ
อ๋อ อืม
แพงดูแพงพ่อใหญ่ดูสิหอมแก้มดูหอมแก้มดู
น้ำแก้มพ่อใหญ่ด้วยฮะ
หอมแก้มดู
ไอ้แก้มพ่อใหญ่เด้
คิดก่อนนะคิดก่อนนะ เอาหอมแก้มคือจักได้
อืม
หอมแก้มจุ๊บจุ๊บดูจุ๊บจุ๊บหอมแก้มดู
กินแล้ว
กินกินกิน
ข้าวกินข้าวกิน
อืม
อืมอืมนี่กินข้าวลูกกินข้าว
ไปเลย
ข้าว ห่วยห่วยห่วย น่ะหาปูคือเก่าใส่หมวกเลยใส่หมวกจังเรา
เออเราดึงออกเราดึงออก
อืม
อืม
อ่าขั้นหนึ่ง นี่รถขั้นหนึ่งอ่ะ เอานี่
บายดิ
อืมก็เห็น
ไม่ไปได้อ
มันเฉยบ่เฮ้ยขั้นนี้
เ
อันนี้นี่นี่ สองคันลูกคนเดียวเอา เขียงไว้
เอาเอา
เจ็บ
ฮะ
ฉีดมาก
กินข้าว มะนาว
ได้ก็หาร้อยบ่
เอ๊ะ
เรียกเสื้อคือมาให้ ลืมซื้อมาซะ
กินข้าว ไม่ประท่านขาชิ้นจะบอกว่าจะเสือไปหิวแล้ว <laughs> มันหนาวเนาะ
อืมอืม
ไปอกซองซื้อข้าวปุ้น
กับบ่หนาวแห้งจักเป็นได คือปวดปวดปัว มาให้งอนเป็นเนาะ เสายังเป็น ยังเสือมึงมึงมังมัง มันเป็นอย่างนั้นเสียงเขาจะว่าอันเสียงห่างกันนะ
แซ่บ
อะไรเสียงเขาปิ่งบ่ว่าคือเป็นอย่างนี้
แซ่บ
กูแบบบางทีเป็นยังเหนื่อยอยู่ เสียงห่างให้ประไดของหัว ถือผ้านมน่ะ
หืม เป็นไง
เขาก็สอนแย่งแถวหน้านะเขาอีแต่
อืม
กับลูก
อืม ลูก
มันนำมางัว ยังว่าควมอะไรก็แซ่ว เป็นหนังเสียง
อืมแม่เป็ดเกินขี้ต้มเหรอ หาจนดำมั้ง ว่าอันสิ่งก็งามอยู่ได้
วันนี้
อืมเป็นภาษาอังกฤษลง
น่าเทิกบ่นะครับ
อืม เขาจะลองบ่ จะลองบ่เอาเจ้าเขาเอามาอืม
อืม
ฮะมีหมูก็บ้างก็ บ่มี ไปล้างหมอผ่านมาคืนไปนอนเบิ้ลคืน นอนบ่ได้
ตาม ตามดังแล้ว
มันมันตันดังมัน
อืม
งานงานก็ได้น่าจะแข้งมัน
จนแจ้งไปได้จังได้นอนนะ ก็อยากนอนอยู่แล้ว
อากาศเย็น อันดังแห้ง
มันลมมันด้วย
อ๋อเนาะไปว่าจะไปชั่วเนาะ มันก็จามปิดๆอยู่อ้าว
เด็กน้อยกับพอเด็กน้อยก็
อืม
เสียงไอกันสนั่น เฮ้ยลูก
น้าสร้างเป็นไอ
ไอเป็นวัดอยู่เนาะ
ได้
จักแม่ชื่อเนี่ยกินบ่แล้วจักผมอ่ะ ไปเสียง ยายต้องเชื่อนะ
อืม เช้าเด้อ เช้าเด้อ
เขาไม่ฉีดครับ
อืม
ใช้หมวกใช้หมวก
ให้หมอเองดู จ้ะ จ้ะ
ไปหมวก
ไป ใจดูหมวกครบแล้วฮะ
อืมเออหมวกงามผม สองอันสามอันผม
ใช่ใช่ เดี๋ยวหัวลูก งาหายไหมใช่ไหม อืมอ่าคืออะไรคืออะไรคืออะไร
อืมอืมอยากใจ
อืม ก็คือบังกรเด้อ
นั่นแล้วมันเป็นวัดนะ
อืมเออใส่เบิดมือจนค่ำ
ตื่นดึกใส่ดึก ใส่บนมือบนเว้นตื่นมาใส่แล้ว
อืม
บ่ใส่แต่น้ำนอนบ่จัก
อืม
หึ เปิดฟ้าไปเลย
อืม
แค่นี้ไม่แต่ดึงอ่ะ
ใช้ได้หนึ่งปีนะใช้ได้หนึ่งปี ยังไม่คืนแล้ว มาห้ามบ่
ที่หนึ่งเลยอ่ะ
ยังกับท้องท่านว่า วันศาสตร์
มันที่หนึ่งผมมี เรียกใส่ออกแล้วเนาะ
อืม จับ คนคือเด็กยังมาบอก
นี่บอกยัง
มาเจ็ดสอง
อืมบอกคนใหญ่มากเลย
เดี๋ยวหมอมาแล้วเห็นน้ำยาบัตร
ฮะ
ใช่ไปนะ
อ๋อ
ใช่ เออ ใช่แล้วก็ได้แล้วก็
นั่นนั่น
บอกว่ามันแสบมันเจ็บ
อ่าสบาย
มัน
บอกว่านี่อ่ะ
บายอ่ะ
สบายเลยเด้อ
เดี๋ยวเนาะมันอย่างไม่แคบบ้าง
สบายดีพี่น้อง
เราไปในเมือง ไปในเมือง อืมอุ๊ ขึ้นมาก่อน เอาข้าวต้มเพิ่นมาไหม
ข้าวต้มนะ เบิ่งตั้งสวยก่อน
อืม เอามาค่ะ
ตรงจะแช่
เดี๋ยวเอาน้ำยาหัวน้ำยา
แสบตาเด้อหันไปหัน
มาไปหลังเลยครับ กินข้าวแล้วเพิ่นบัดนี้ อยากแห้งไปจักบ่ยังบ่
พอดี
เปื่อยแล้วก็พอแล้ว
น้ำนี้
พอแล้วคันไก่มันเปื่อยก็พอปรุงไว้
เดี๋ยวข้างพอดีมันขึ้นแล้ว
อืมพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ